สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังติดตามคลิปนี้ของ Gybziie อยู่นะคะ วันนี้นะคะ Gybziie ก็มาแต่งหน้าเป็นแบบ เป็นโบฮีเมียนนะคะ นิดนึงนะคะ กับสีปากแซ่บๆนะคะ ของ Gybziie นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่า Gybziie แต่งยังไงค่ะ ไปเลย
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ Gybziie จะใช้เป็นรองพื้นนะคะของ NARS นะคะ ตัวนี้ Gybziie จะใช้เป็น number สองศูนย์สาม นะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยควบคุมความมันนะคะ ตัวนี้ เขาจะเป็นสำหรับสาวหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้ palette Eyeshadow ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Too Faced นะคะ Gybziie ใช้แค่สีเดียวเนาะ เป็นสีที่ชื่อว่า Marzipan นะคะ เป็นภาษาเยอรมันนะคะ แปลว่าเครื่องปรุงอาหารเนาะ ทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ อย่างนี้นะคะ แล้ว Gybziie จะใช้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ มาเซตนะคะ ตัวนี้ Gybziie ใช้ดีมากเลยนะคะ เป็นแป้งฝุ่นของศรีจันทร์ค่ะ เป็นแป้งโปร่งแสงเนาะ ทาทั่วหน้าและลำคอนะคะ ค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ Gybziie จะใช้แป้งเป็นแป้งพับนะคะ ของเซรีน่านะคะ number หนึ่งนะคะ มาเซตทุกอย่างให้มันเข้ากับเครื่องสำอางที่ Gybziie ลงไว้ก่อนแล้วนะคะ เซตรองพื้นและแป้งฝุ่นอีกทีนะคะ เพื่อความหนานะคะ เพื่อความหนานะคะ เน้นย้ำอย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวัน blush on ของวันนี้นะคะ Gybziie เลือกใช้เป็นของ The Face Shop นะคะ number ศูนย์สาม นะคะ สีมีชื่อว่า Plum Cushion นะคะ ทาให้ทั่วพวงแก้มค่ะ ตัวนี้ของเขาจะเป็นเนื้อแป้งๆนะคะ อมชมพูนิดนึง Gybziie จะทาลงมาถึงกลางแก้มเลยนะคะ จากโหนกแก้มนะคะ ลงมาถึงกลางแก้มนะคะ แล้วก็เป็นแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กชื่อว่าสี Full of Joy นะคะ ทาทับที่เดิมค่ะ แล้วตอนนี้ Gybziie ก็จะใช้เป็นบาฮาม่ามาม่าค่ะ มาทา shading กรอบหน้านะคะ ให้หน้าดูมีมิตินะคะ แล้วก็อย่าลืมสันจมูกด้วยนะคะ ทำให้จมูกของเราดูเด่นขึ้นเนาะ ตามภาพเลยนะคะ เสร็จแล้ว Gybziie ก็จะกรีดตาค่ะ ตอนนี้ Gybziie เลือกกรีดให้บางที่สุดนะคะ เป็นกรีดตาตกๆนะคะ ให้ลงมาแบบตาเศร้าๆอะค่ะ ตามภาพเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ กรีดอีกข้างหนึ่งค่ะ อันนี้คือหลายๆคนต้องถามแน่เลยว่า Gybziie ใช้คอนแทคเลนส์ของอะไรนะคะ search หาใน Facebook นะคะ ร้านคอนแทคเลนส์ชื่อว่าคอนแทคเลนส์ตาฝรั่งนะคะ ตาแบบสไตล์ฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยว Gybziie สั่งที่ร้านนั้นเลยนะคะ แล้วก็ดัดขนตาปัดมัสคาร่าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นมัสคาร่าตัวที่ Gybziie ชื่นชอบมากเลยนะคะ ติดขนตาปลอมค่ะ อ่า ลุคที่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาทำทุกอย่างนะคะ ให้ดู glow แล้วก็ดูแบบเป็น professional นะคะ ด้วย Mary Luminizer ค่ะ Gybziie จะทาตรงพวงแก้มนะคะ แล้วก็หน้าผากสันจมูกนะคะ ค่ะ ส่วนสีลิปสติกนะคะ Gybziie ใช้สองสีนะคะ สีแรกก็จะเป็น เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ number ศูนย์เก้า ค่ะ เป็น Liquid Lipstick นะคะ ตัวนี้สีของเขาอ่อนนะคะ Gybziie ก็เลยทาเป็น base รองพื้นไปก่อนนะคะ ตัวที่สองที่ Gybziie จะทาทับก็คือสีของเมลินดานะคะ เป็นดินสอสีไม้นะคะ number ศูนย์สาม Gybziie ก็จะใช้เขามาวาดที่กรอบปากก่อนนะคะ ให้เขาเป็นทรงของปากเป็นกระจับนะคะ แล้ว Gybziie ก็จะทาสีแบบให้ทั่วปากค่ะ ค่ะ เมื่อทาสองตัวนี้คู่กันนะคะ ลุคที่ได้ก็คือเขาจะเปรี้ยวและติดทนนานมากเลยนะคะ แค่เราทาแค่เมลินดาตัวเดียวเนี่ย เขาก็จะอยู่ติดทั้งวันอยู่แล้วนะคะ แล้ว Gybziie ก็ยังจะมีเป็น เอ็น วาย เอ็กซ์ Liquid Lipstick มาทาเป็นรองพื้นด้วย อันนี้คือ Gybziie ทาตั้งแต่เอ่อ แปดโมงเช้านะคะ ถึงหกโมงเย็นก็คือสีก็คือไม่ drop ลงเลยนะคะ อยู่ติดทนนานมาก นี่ค่ะคือลุคที่ได้นะคะ เดี๋ยว Gybziie ไปทำผมแป๊บ
ค่ะ โอเค แล้วนี่นะคะก็คือ complete look นะคะสำหรับลุควันนี้ของ Gybziie นะคะ เป็นลุคออกแนวโบฮีเมียนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลุคให้ดูชุด นี่นะคะ เป็นออกแนวโบฮีเมียนนิดนึงนะคะ เป็น <laughs> รู้สึกเหมือนจะอายุมากนิดนึงนะคะในเสื้อตัวนี้นะคะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ Gybziie ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย